คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาสอนเกี่ยวกับ การคำนวณค่าใช้จ่ายในการโอน ก่อนเริ่มแรกเลยเนี่ยนะ คือจะบอกว่าอย่าพูดกับลูกค้าว่าค่าโอนให้พูดว่าค่าใช้จ่ายในการโอน นะเพราะว่าคำว่าค่าโอนเนี่ยใครใครก็ ความหมายของคนซื้ออย่างคนขายก็อย่างหนึ่งนะครับ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายในการโอนจะแยก ออกเป็นทั้งหมดสามส่วนผมใช้ว่าสามส่วนนะครับ ส่วนแรก นะธรรมเนียมการโอน ตอนนี้ธรรมเนียมการโอนเนี่ยเขาคิดยังไงถ้าสมมุตินะผมสมมุติให้ฟังว่า ราคาประเมินอยู่ที่ เอาอยู่ที่ห้าล้าน นะครับ แล้วราคาขาย นะครับราคาขายอยู่ที่แปดล้าน สุดท้ายก็คือราคา ยื่นกู้ธนาคาร นะครับผมใช้คำว่ายื่นกู้ตรงนี้ สิบล้าน ถามว่าทำไมต้องแยกมาเป็นสาม สามส่วนเมื่อก่อนเนี่ยนะครับมันจะมีแค่ราคาประเมินกับราคาขายที่เอามาดูแต่ตอนนี้ เขา เปลี่ยนกติกาใหม่นะครับ ว่าอะไรสูงกว่ากัน บางอันจะใช้ราคานั้นซึ่งผู้ซื้อบางคนเนี่ยชอบจะไปกู้สูงๆเพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะต้องระวังบางคนเนี่ยซื้อขายกันแปดจริงๆคือแปดล้านแต่พวกดันไปทำ เรื่องซื้อขายอีกใบหนึ่งว่าสิบล้าน แต่นี้มันมีผลยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันแรกก่อนคือธรรมเนียมการโอน ธรรมเนียมการโอนนี้คือ คิดยังไง สองเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมิน ประเมินในที่นี้คืออะไรประเมินของกรมที่ดินนะครับไม่ใช่ประเมินของแบงก์ เพราะฉะนั้นแล้วหลักการนี้มันก็คืออะไร ตัวแรกคือประเมินสองราคาขายจริงสามราคา กู้ธนาคาร ประเมินเขาบอกให้คิดราคาประเมินก็คือก็ประเมินอยู่ที่ห้าล้านแล้วก็คืออะไรเอาห้าล้านคูณด้วย สองเปอร์เซ็นต์ จบ คือคุณจะซื้อขายกันเท่าไหร่นะครับจะเป็นยังไงเขาไม่สนจะขายต่ำกว่าประเมินจะแจ้งซื้อขายต่ำกว่าประเมินเขาก็ไม่สนเขาจะเอาราคาประเมินของกรมที่ดินเอามาคูณ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวแรก ส่วนตัวที่สอง ตัวที่สองเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าภาษี ภาษีเงินได้ เมื่อขายแล้ว มันก็เกิดรายได้นะครับผู้ขายได้เงิน เพราะฉะนั้นตัวนี้จริงๆแล้วเนี่ยคนที่ควรจะเสียมันก็คือคนขาย แต่ในบางครั้ง คนขายบอกว่าฉันขายถูกแล้วนะฉันขอ ผลักค่าใช้จ่ายทั้งหมดถ้าคุณจะเอาราคานี้คุณไปจ่ายเองมันก็อยู่ที่ข้อตกลงกันแต่ในเบื้องต้นคือ ภาษีเงินได้จริงๆผู้ขายจะต้องเป็นผู้จ่าย แต่นี้ภาษีเงินได้นะครับเขาคิดกันยังไงมันก็จะแบ่งออกเป็นสามอันนะครับ อันแรกคือเป็นบุคคลธรรมดา บุคคลธรรมดานะครับ ได้ จากการ ซื้อมา เขาซื้อมาก่อนแล้วเข้ามาฝากเราขายนั่นคือเขาเรียกว่าบุคคลธรรมดาได้มาจากการซื้อมา ส่วนวิธีคิดเดี๋ยวผมจะสอนให้อีกทีหนึ่งแต่เอาอันที่สองก่อน อันที่สอง ก็เป็นบุคคลธรรมดา ได้มาจาก ของฟรี ผมใช้คำว่าของฟรี ของฟรีมันมีอะไรบ้าง ก็คือคุณได้มาโดยที่คุณไม่ต้องลงทุนไม่ว่าได้มาจากมรดกหรือได้มาจากการรับให้ นะครับมีคนให้มาหรือสามีให้มาสามีลงชื่อเราเป็นคู่สมรสมันก็เป็นของฟรีอะไรที่เป็นของฟรีทั้งหมดที่คุณไม่ได้ลงทุนมาคนที่ฝากขายไม่ได้ลงทุนมันคือของฟรี ตอนนี้ของฟรีมันก็จะแบ่งออกเป็นสองอย่างย่อยๆอีกสองอย่างนะครับ คืออะไร มรดก กับรับให้ มรดกกับรับให้แตกต่างกันตรงไหน มรดกก็คือ ตาย รับให้ คือเป็น ถ้าคนที่มีชีวิตอยู่ ให้เรา ก็คือรับให้ แต่ถ้าคนที่เราได้รับมาจากคนที่ไม่มีชีวิตก็คือการตาย ก็เป็นมรดกเพราะว่ามรดกเนี่ย จะต้องทำการแต่งตั้งผู้จัดการมรดกก่อนนะครับแล้วถึงค่อย ขายได้ถ้าต่อให้เป็นลูกคนเดียวนะครับ ยังไงเสีย ถ้าจะขาย คุณก็ต้องแต่งตั้งผู้จัดการมรดกก่อนไม่นั้นคุณขายไม่ได้ จะมีอีกอันนึงก็คือเรื่องของพินัยกรรมอ่าพินัยกรรมมันก็จะอยู่ในของ มรดกหรือรับให้ นี่คือคำถามซึ่งส่วนใหญ่ผมบอกได้เลยว่าทุกคนจะตอบว่า เป็นมรดกความคิดนั้นคือผิด นะครับ เนื่องจากว่าพินัยกรรมคนที่จะเขียนพินัยกรรมได้ ก็คืออะไร คนเป็น แต่มีผลตอนไหนก็แล้วแต่ก็คือมีผลตอนตาย ก็อีกเรื่องหนึ่งแต่คนที่เป็นถึงจะเขียนได้ถูกต้องไหมมีคนตายคนไหนเขียนเขียนได้มั่งอะฮะคนที่เขียนจะเขียนว่าอะไรข้าพเจ้าตึ๊ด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 มีสติสัมปชัญญะ ครบถ้วน นั่นคือคนเป็น ถูกไหมคนตายมันเขียนไม่ได้เพราะนั้นหวยออกมาคืออะไรอยู่ตรงนี้อยู่ที่คนเป็นตรงนี้มันจะเป็นพินัยกรรม ในเรื่องของการคำนวณ นะครับ มรดกกับรับให้เนี่ย มันก็ต้องเข้าสูตร นะครับสูตรสูตรที่ว่าเนี่ย ผมยังไม่ขอขอคุยในรายละเอียดดีกว่าเพราะว่ามันจะเสียเวลาค่อนข้างจะเยอะ นะ แต่เดี๋ยวก็จะมาดูคร่าวๆก่อนว่ามันมีอะไรบ้างก่อนคร่าวๆก่อน ภาษีเงินได้เนี่ยนะครับเสียจากไหนคิดจากไหน ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับ เราจะคิดจากราคาประเมินของกรมที่ดิน ตัวนี้คิดจากราคาประเมิน นะครับประเมิน นะ ทั้งคู่จะคิดจากราคาประเมิน แต่ถ้าอีกอันหนึ่งที่เป็นช้อยอีกอันหนึ่งอันที่สามถ้าผู้ขายเป็นนิติบุคคล นิติบุคคลมีอะไรบ้างก็พวก ห้างห้างหุ้นส่วนบริษัทสหกรณ์มูลนิธิอะไรประมาณนี้เขาเรียกว่า นิติบุคคล นิติบุคคลนี้จะเสียเท่าไหร่ เขาคิด หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของราคาอะไรครับ ของราคาประเมิน หรือราคาขาย อย่างหนึ่งอย่างใดที่สูงกว่า อย่างโจทย์ข้อนี้ราคาประเมินอยู่ที่ห้าล้าน ราคาขายอยู่ที่แปดล้าน เพราะฉะนั้นเอาราคาอะไรมาคิด ก็คือต้องเป็น แปดล้านเพราะสูงกว่า และตอนนี้ถามว่า ทำไม บริษัทเนี่ยเขาจะไม่โกหกกันเหรอ ว่าซื้อขายเท่าไหร่ คือถ้าเคสของบริษัทผมบอกได้เลยว่าเขาจะไม่ยอมหลบภาษีเขาจะต้องแทงเรื่องจริงๆผมใช้คำว่า เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับน้อยที่ที่จะหลบภาษี เพราะฉะนั้นแล้วอย่างตรงเนี้ยซื้อขายแปดล้านเขาก็ต้องทำเป็นแปดล้าน อ่าพอขายแปดล้านเสร็จปุ๊บเขาจะมีหักภาษีหน้าที่จ่าย สามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็มีเก็บ แวต นะครับทางของเราก็ต้องมีเวลาเราค่าคอมเนี่ยเขาก็จะจะหักหน้าที่จ่ายด้วยนะครับตรงนั้นเพราะฉะนั้นเราจะได้ไม่ได้ค่าคอมเต็มต้องโดนภาษีด้วย นะครับเขาเลยหลบภาษีไม่ได้ asset เนี่ยนะครับหรือทรัพย์สินเนี่ยมันจะหลบภาษีไม่ได้ เนื่องจากมันต้องมีงบดุลงบกำไรขาดทุนถ้าซื้อขายกันแปดล้าน แต่บอกว่าซื้อขายจริงๆห้าล้าน มันทำให้ทรัพย์สินของเขาเนี่ยมูลค่าตกไอ้งบดุลมันก็หายไปด้วยงบดุลงบกำไรขาดทุนมันก็จะผิดเพี้ยนหมดเลยเพราะฉะนั้น เขาจะไม่ทำกันเขาจะแทงตรงไปตรงมาเพราะอย่าลืมนะครับคำว่าบริษัทเนี่ยยิ่งบริษัทใหญ่ๆเนี่ยเขาจะโกหกกับ พวกผู้ถือหุ้นอะไรเงี้ยไม่ได้เลยนะครับบริษัทคนเดียวก็อาจจะเป็นไปได้นะครับแต่ผมก็ไม่ค่อยได้เจอนะเพราะพวกนี้เขาสามารถที่จะไปแทงเรื่องทำให้ ตัวทรัพย์สินเขาดูดีอ่ะบริษัทเขาดูดีอ่ะบอกให้เลยมันจะมีส่วนมีผลมากเลยนะครับตัวสุดท้าย นะครับก็คือภาษีธุรกิจเฉพาะ ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยภาษีธุรกิจเฉพาะเนี่ยก็เขาไม่เก็บกันแต่มาช่วงตอนยุค ชาติชายชุนวันเนี่ยนะครับเขามีการเก็งกำไรเก็งที่เก็งอะไรช่วงนั้น นะ มันก็เลยทำให้การเปลี่ยนมืออะไรเงี้ยนะ เยอะบ่อยมากเขาเลยกลัวภาวะเงินเฟ้อแต่สุดท้ายมันก็เป็นฟองสบู่แตก ปี สี่สิบ ขนาดใช้ธุรกิจเฉพาะนะครับนี่ผมบอกได้เลยนะ คิดยังไงคิด สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ของอะไร ของราคานะครับ ประเมิน หรือราคาขายหรือราคา กู้ธนาคารนี่ไงที่ผมบอกอีกตัวหนึ่งตัวไหนสูงกว่าคิดตัวนั้นเคสที่จะเสียธุรกิจเฉพาะได้เนี่ย มีเคสไหนบ้าง หนึ่ง นิติบุคคล ต่อให้นิติบุคคลนะครับ ถือครองมากี่ปีก็แล้วแต่ก็เสียเป็นธุรกิจเฉพาะ เพราะถือว่าคุณค้ากำไร คุณเปิดบริษัทมาเพื่อหวังผลกำไร คุณเลยต้องโดนธุรกิจเฉพาะ แต่ถ้าเป็นบุคคลธรรมดานะครับเขาบอกว่าถ้าถือครองไม่ถึงห้าปี บริบูรณ์คำว่าบริบูรณ์ในที่นี้คืออะไร มันคือเต็มนับวันชนวัน ถ้าคนขายนะครับได้มาจากวันที่ได้มาจนวันที่ขายถ้านับไม่ครบห้าปีก็จะเสียธุรกิจเฉพาะ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดเขาเกินห้าปีไป มันก็จะไปตกตัวที่สองก็คืออากร หรือพวกเราจะเรียกเต็มๆก็ได้ว่าอากรสแตมป์แต่ส่วนใหญ่พวกเราจะเรียกสั้นๆกันนะครับ คำว่าอากร อากรมันก็ตรงข้ามกับ ธุรกิจก็คือถ้าคุณถือครองเกินห้าปีบริบูรณ์ก็จะไม่โดนนะครับไม่เสียภาษีธุรกิจเฉพาะแต่เสียอากรแทน ตอนนี้อากรเสียเท่าไหร่ก็เสีย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาอะไร ก็จะเหมือนกับธุรกิจเฉพาะก็คือ ของราคา ประเมิน หรือราคาขายหรือ ราคากู้ธนาคาร ผู้ซื้อที่ไปยื่นกู้ธนาคารนะครับตัวไหนตัวสูงกว่ากันก็จะคิดตัวนั้นเพราะฉะนั้นเคสมันไม่ใช่ถามว่าอย่างนี้ธุรกิจเฉพาะมัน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  สามจุดสาม แล้วถ้ามันสูงไปฉันขอเสียเป็นอากรมันไม่ใช่ครับถ้าไม่ถึงห้าปีคุณยังไงคุณก็เสียธุรกิจ แต่ถ้าเกิดคุณเกินห้าปีคุณก็เสียเป็นอากร นะนั่นง่ายๆหลักการนะครับในตัวของอากรเนี่ย มันจะมีบางส่วนที่เป็นข้อยกเว้นนะครับข้อยกเว้นของอากรคืออะไรคืออย่างถ้าทรัพย์ตัวนั้นเนี่ยมันเป็นบ้านเป็นที่อยู่อาศัยผมใช้คำว่าที่อยู่อาศัย จะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์คอนโดตึกแถวก็แล้วแต่มันก็ต้องมีเป็นที่อยู่อาศัยยกเว้นที่ดินถูกต้องไหม ที่ดินไม่ใช่ที่อยู่อาศัยนะครับเมื่อมีบ้านเลขที่มันก็ต้องมีทะเบียนบ้านเมื่อมีทะเบียนบ้าน มันต้องมีอะไร มันจะต้องมีว่าเออมีคนอยู่มีคนเข้ามีคนออกหรืออะไรอย่างนี้ถ้า เขาบอกว่าในกรณีที่หลังโฉนดนะครับฟังให้ดี หลังโฉนดมีชื่อคนเดียว คนเดียวเท่านั้น นะครับไม่ใช่ สองคนสามคนสี่คนหลังโฉนดมีชื่อคนเดียวแล้วคนคนนั้นได้ย้ายชื่อของตัวเองเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านหลังที่ขายอยู่กันเกินหนึ่งปีบริบูรณ์ นะครับจะเข้าเข้าออกออกก็ได้ขอให้มันรวมกันว่าคุณเคยอยู่ในบ้านหลังนั้นเกินหนึ่งปีบริบูรณ์ คุณก็จะเสียเป็น อากร นะครับ ถ้าเวลาคุณขายคุณจะเสียเป็นอากรอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับในในกอ นะในกอซื้อบ้านมานะครับแล้วก็ย้ายชื่อของตัวเองในกอเข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านหลังนั้นแล้วก็ผ่านไปสองปีในกอขายบ้านหลังนั้นในกอสามารถใช้สิทธิ์ในการที่คุณย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้านอยู่ในบ้านหลังนั้นเนี่ยเกินหนึ่งปีแล้วปกติมันไม่ถึงห้าปีคุณต้องเสียเป็นอะไร เป็นธุรกิจถูกไหมแต่ตอนนี้คุณได้ย้ายชื่อตัวเองเข้าไปในทะเบียนบ้านเกินหนึ่งปี คุณเลยเป็นข้อยกเว้นคือคุณไม่ต้องเสียธุรกิจคุณเสียเป็นอากร แทนนะครับ อันนี้เคสแรกนะที่เป็นข้อยกเว้นนะครับก็คือเรื่องของทะเบียนบ้าน นะ ตอนนี้ในตัวของทะเบียนบ้านเนี่ยมันก็จะมีบางส่วนนะครับที่มันจะเป็นข้อกฎหมาย ซ้อนลงไปอีกทีหนึ่งก็คือเรื่องว่าถ้าเกิดในกรณีสามีภรรยาล่ะ เพราะชื่อสองคนที่ผมบอกว่าถ้ามันมีชื่อสองคนถึงต่อให้สองคนเป็นพี่เป็นน้องเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้ามีสองคนปุ๊บนะต่อให้คุณย้ายชื่อเข้าทะเบียนบ้านทั้งหมดมันไม่มีผลไม่ใช่ข้อยกเว้นเขาจะมองเป็นคณะบุคคล นะครับย้ำอีกครั้งเขาจะมองเป็นคณะบุคคลไม่ใช่บุคคลธรรมดา เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่อยากเสียธุรกิจคุณทำยังไง คุณก็ต้องถือครองให้เกินห้าปีบริบูรณ์ เท่านั้นผมบอกเลยเท่านั้น คราวนี้ตัวทะเบียนบ้านมันจะมีเคสหนึ่งคือสามีภรรยาซึ่งได้จดทะเบียนสมรส ถ้าไม่จดก็คือไม่ได้ ไม่ต้องคุยกันเลยถ้าไม่จดก็ไม่ได้คือมาจดที่หลังไม่ได้ต้องจดก่อนแล้วซื้อบ้านด้วยกันและชื่อสามีภรรยานะครับมันก็จะอยู่หลังโฉนดด้วยกันถูกต้องไหม พอมันอยู่ด้วยกันเสร็จปั๊บและสามีภรรยาเมื่อแต่งงานกันเขาถือว่าเป็นบุคคลคนเดียวกัน เมื่อเป็นบุคคลคนเดียวกันแล้วบุคคลสองคนนี้เขาได้ย้ายชื่อทั้งสองคน เข้าไปอยู่ในทะเบียนบ้านหลังที่ขาย แล้วอยู่เกินหนึ่งปี ก็จะได้รับการยกเว้นนี่เป็นอีกข้อหนึ่งสำหรับตัวของทะเบียนบ้านนะครับ แต่ส่วนต่อมาถ้ามีคำถามต่อมาอีกว่าถ้าเขาย้ายแค่คนเดียวล่ะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเขาย้ายแค่คนเดียวนะครับผมบอกได้เลยว่า คำตอบอยู่ที่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ เขาจะให้ ทั้งหมด จะให้ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งเสียอากรครึ่งหนึ่งเสียธุรกิจหรืออาจจะไม่ให้เลย เป็นเสียธุรกิจเฉพาะก็ได้นะครับนี่คือเคสที่นอกเหนือจากกฎหมายเขียนไว้ต้องไปถามเจ้าหน้าที่เอาเองนะครับ ต่อมานะครับนอกจากตัวของทะเบียนบ้านแล้วมีอะไรที่เป็นข้อยกเว้นอีกไหม ก็คือเรื่องของ ทรัพย์ที่ได้มาจากของฟรีซึ่งของฟรีนั้นจะต้องเป็นมรดกเท่านั้น มรดกในที่นี้คืออะไร มันจะมีเห็นไหมของฟรีมีมรดกก็รับให้ ถ้าคุณได้มาจากมรดกเขาต้องแต่งตั้งก่อนเป็นผู้จัดการมรดกแล้วเขาขาย เจ้าของทรัพย์ตัวนั้นนะครับก็ไม่ต้องเสียต่อให้เพิ่งแต่งตั้งแล้วก็ขายก็จะไม่ต้องเสียธุรกิจเฉพาะเป็นข้อยกเว้นจะเสียเป็นอากรแทน นะครับ ไม่ต้องเสียเป็นธุรกิจ แล้วคิดยังไงจริงๆมันก็มีสูตรคิดนะนะตรงนั้นน่ะแต่ว่าตอนนี้สูตรคิดมันก็ค่อนข้างจะซับซ้อนอยู่เหมือนกันผมขอข้ามไปก่อนแล้วกันแต่ว่าเขาจะคิดจากปีที่พศที่ตายอันนี้ผมสรุปแค่ฟังสั้นๆว่าเขาจะคิดจากพศที่ตายคือในกรณีมรดกเนี่ยนะถ้าจะคิดภาษีนะครับปีแรกจะแพงสุดเลย และปีต่อต่อมายิ่งนานเท่าไหร่ก็จะยิ่งถูกลงถูกลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะโดยเขานับจากพศที่ตาย ถ้าเราได้มาจากการซื้อมาเวลาเรา เราขายเนี่ยถ้าคุณใช้น้อยคุณก็เสียน้อย คุณใช้นานปีคุณก็เสียมากขึ้น ปีที่หนึ่ง นะครับ กับปีที่สองก็เพิ่มขึ้น ปีที่สามก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่เกินสิบปีนะครับเขาจะคิดแค่สิบปี นะทั้งสองอันน่ะนะครับ เพราะฉะนั้น ผลที่ออกมาเนี่ยนะครับช่วงปีที่เก้าปีที่สิบระหว่างมรดกกับกับการซื้อขายเนี่ยมันจะเท่ากันเลยนะครับ ตัวเลขมันจะเท่ากันเลย อันนี้ย้อนกลับมาใหม่นะครับ มันจะมี มีภาษีธุรกิจเฉพาะไม่ถึงห้าปี อากรสแตมป์ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อากรมีข้อยกเว้นสรุปครั้งหนึ่งก็คือเรื่องทะเบียนบ้าน นะครับที่ย้ายเข้ามาเกินหนึ่งปี หรือเคยอยู่ในนั้น เขาเข้าออกเกินหนึ่งปี กับเคสของมรดกนะครับ มรดกทุกเคสนะครับก็จะเสียเป็นอากร อันนี้คือสรุปคร่าวๆเกี่ยวกับวิธีการคิดค่าใช้จ่ายในการโอนให้ฟังนะครับ สำหรับคลิปนี้ส่วนในรายละเอียดในเรื่องของของตัวการคิดสูตรคำนวณอย่างนั้นนะครับ เดี๋ยวมันต้องมันค่อนข้างจะยาวนะครับ แล้วก็เยอะมาก มันต้องสมมุติเป็นตุ๊กตา ซึ่งผมไม่ไม่สามารถที่จะอธิบายเป็นเคสเคสแล้วมานั่งคำนวณให้พวกคุณได้ดู แล้วเดี๋ยวค่อยศึกษาเองทีจากสูตรที่ผมเคยสอนไปอีกทีแล้วกันนะครับ โอเคนั้นคลิปนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ